สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระรีวิวเราจะมารีวิวการปอกทุเรียนกันคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยปอกทุเรียนเลยนะครับผมก็ยังไม่เคยปอกเหมือนกันครับเดี๋ยวเราจะปอกทุเรียนไปด้วยกันครับไปติดตามชมกันครับ คือเพื่อนถามครับว่าจะทานทุเรียนไหมเดี๋ยวส่งทุเรียนมาให้แล้วก็ตอบไปได้เลยว่ากินสิเอาเลยส่งมาเลยแต่ปรากฏที่ส่งมาก็คือเป็นแบบนี้ครับ แล้วไม่เคยปอกเลยจะทำยังไงดีเนี่ยนะครับแล้วเราก็ไปดูคลิปมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการปอกด้วยตัวเองวันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยปอกทุเรียนนะครับ คิดว่าตอนนี้บ้านเนี่ยมีเขียงเขียงน้อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอิโต้สักเล่มเนี่ยน่าจะทำได้ นะครับว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะปอกทุเรียนครั้งแรกในชีวิตมันต้องลองสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วปอกได้ไหมแต่ผมดูจากทั่วๆไปแล้วหมอนทองเนี่ยผมน่าจะไม่มีปัญหานะน่าจะปอกได้แต่พวงมณีนี่สิ มันจะปอกยังไงเนี่ยคือ ตูดมันเออผมไม่เคยเห็นใครเอาพวงมณีมาขายเลยนะผมยังไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปเริ่มด้วยของง่ายก่อนง่ายจริงป่ะไม่รู้ เดี๋ยวเรานี่เราจะปอก หมอนทองนะครับ อุ้ยอุ้ย จะจะถีดว่ามันสุกหรือยัง จากการดมกลิ่นนะครับวันแรกที่ส่งมาเนี่ยมันก็คือเขียวกว่านี้นะวันนี้เนี่ยมันน่าจะทานได้แล้วแหละทีนี้เขาบอกว่าเวลาแบบเขาทุบๆกันทุบๆ อ่าใช้ได้แล้วฉะนั้นการปอกทุเรียนนะครับเอานี้แบบว่าครั้งแรกเลยนะ คือเขาบอกว่าให้ ให้แบบหั่นตูดมันออกนะครับแล้วผมจะหั่นตูดมันออกสำหรับคนที่ไม่มีถุงมือนะครับก็ ใช้ผ้านะครับ จับไว้ก็ได้นะครับผ้าหนาๆหน่อยแล้วก็ทำการหั่นตูดมันก่อนเลย นี่หลังจากหั่นตูดขึ้นมานะครับจะเห็นได้ว่า มันมีรอยบากเนี่ยรอยแฉกเนี่ยเห็นไหมครับ มีอยู่ห้าแฉกนะครับต่อมานะครับเราก็จะมาหั่นทางด้านหัวเพื่อให้มัน สามารถตั้งได้ อ่า เห็นป่ะตรงหัวเนี่ยมันจะมี รอยแฉกอยู่นี่เราก็จะเอาหัวตั้งนะ ตั้งไว้นี่ นี่เราก็จะมาทำการ แหวกที่ตูดนะครับแต่เนื่องจากที่ตูดนี่มันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ เราจะให้มันลึกกว่านี้ นี่ครับ เราจะเห็นรอย บากมันใช่ไหมครับเราก็ กรีดเลยก่อนเลย ก็จะเฉาะตาม บากกันนะครับ เฮ้ยเราเจอเนื้อทุเรียนแล้ว เราหั่นเข้าไปโดนเนื้อทุเรียนด้วยค่อยๆทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับอย่าเฉาะลงไปแรงนะ มันจะกินเนื้อทุเรียนอ่ะ นี่ครับเห็นแล้วเนื้อทุเรียนเห็นไหมนี่แต่ว่าผมแบบเฉาะมันเข้าไปในเนื้อหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ นี่คือครั้งแรกครั้งแรกมันก็ จะไม่สวยงามนะครับแต่ว่า ในเมื่อเพื่อนส่งมาแบบนี้แล้วเนี่ยมันต้องได้กินครับ กรีดมาจนสุดนะครับถึงอีกปลายหนึ่ง ครับ นี่ครับเราก็ได้ทุเรียนมาแล้วนะครับ นี่ครับลูกแรกของชีวิตต้องค่อนข้างเละหน่อย เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับนี่ทุเรียน การปอกทุเรียนลูกแรกของชีวิตคือเป็นประมาณนี้นะครับ ทุเรียนมันสุกไปแล้วไง นะมันก็ มีเละๆหน่อย โอ้ อะสำหรับใครที่ สนใจที่จะปอกทุเรียนเองนะครับก็จริงๆแล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตลองปอกดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปผมจะไปของยากนะครับนี่เลยนะครับพวงมณี นะครับ ถือว่าเป็นลูกที่สองของชีวิตนะครับ เราจะใช้สูตรเดิมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมให้ห้าแฉกนี่โอ้โหพอลูกที่สองนี่เริ่มชำนาญแม่ไม่ใช่หรอกลูกมันเล็กสูตรไหนนี่แนะนำมาได้นะครับ จากนั้นเราก็จะแหวกนะครับตามนี้ นี่ครับ พวงมณีแหมโอ้โหแม่ บอกแล้วถ้ามันสุกพอดีพอดีเนี่ยมันจะสวยแบบนี้ครับ เนี่ยลูกที่สอง ลูกที่สองกับพวงมณีนะครับ เราก็จะได้แบบ สวยๆอย่างนี้เลยเห็นไหมครับนี่ นี่โชว์ผลงานหน่อย ลูกที่สอง พวงมณีนะครับนี่เราทำแบบแม่ค้าเลยนี่ก็เฉือน เฉือนนี้ มา เฉือนก่อนเฉือนก่อนอย่างเงี้ย ให้มันออกมาแบบนี้เห็นไหมโอ้โหนี่เริ่มเริ่มชำนาญนะเริ่มชำนาญ ไม่แล้วครับ อัพนี่เห็นไหมครับนี่ผม เริ่มมีความชำนาญแล้ว นี่เรียบร้อย เรียบร้อยครับพวงมณีอันนี้ลูกที่สองนะครับของชีวิตก็ จะดูแบบว่าสวยงามกว่าเดิมนะครับทั้งสองลูกนี้นะครับก็จะเป็นทุเรียนที่ สุกพอสมควรนะครับก่อนที่จะหมดหน้าทุเรียนไปนะครับก็อยากจะแนะนำทุกคนก็ เพิ่มประสบการณ์ครับผมยิ่งเลอะนะครับยิ่งเยอะประสบการณ์นะครับแม่โฆษณาบรีสเข้าได้นะเนี่ยก็ลองไปปอกทุเรียนอยู่ที่บ้านกันดูนะครับเพราะว่าผมก็เป็นการปอกครั้งแรกของชีวิตเหมือนกันเพราะว่าสถานการณ์บังคับครับเพื่อนส่งมาแบบนี้เราต้องกินแบบนี้แล้วก็ลองปอกครั้งแรกก็ได้แผลไปนิดนึงนะครับก็ไม่ระมัดระวังแต่ถ้าใครๆระมัดระวังผมก็ไม่น่าจะมีแผลนะครับพอดีช่วงแรกไม่ได้ไม่ได้ใช้ผ้านะครับ ก็ลองไปปอกทานกินที่บ้านดูคือลูกแรกลูกที่สองมันก็คือต้องแบบมันไม่เคยทำครับมันก็จะ แบบอาจจะออกมาไม่สวยงามแต่ว่าอย่างน้อยมันเป็นประสบการณ์ที่คุณได้ปอกทุเรียนครั้งแรกในชีวิตนะครับคิดว่าฤดูกาลหน้าปีหน้าคุณอาจจะปอกได้ดีขึ้นก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ WhereIsSara นะครับขอตัวไปทานทุเรียนก่อนแล้วใครมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการปอกทุเรียนนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างหรือทักไปที่เพจ Facebook ได้นะครับผมและช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ฤดูกาลหน้า ผมจะมาแก้ตัวนะครับ ในติดตามชมนะฤดูกาลหน้าปีหน้า ผมจะมาปอกทุเรียนอีกว่ามันจะมีการพัฒนาไหมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ